Advanced Biz Media presents Access to Success, Expanding Your Vision.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Access to Success นะครับ วันนี้เราได้มาสัมภาษณ์กับคุณกิติพงศ์น้อยใจบุญนะครับ ซึ่งท่านเป็นประธานที่ปรึกษาและผู้ก่อตั้งบริษัทเอกรัฐวิศวกรรมจำกัดมหาชนนะครับ โดยจะเป็นการสัมภาษณ์พิเศษเรื่องของเอกรัฐคือสมบัติของชาตินะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอถามก่อนว่าทำไมท่านถึงเลือก ก่อตั้งบริษัทเอกรัฐวิศวกรรม และอะไรเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชื่อเอกรัฐครับ
คือผมเนี่ยก็อยู่ในวงการหม้อแปลงไฟฟ้าตั้งแต่จบมหาลัยจบวิศวะนะครับเมื่อปี
ครับ
2514 แล้วจากนั้นผมก็ไปมีโอกาสไปฝึกงานที่ต่างประเทศด้านหม้อแปลงไฟฟ้าโดยตรงที่เป็นคนแรก ที่ในอิสราเอลสหรัฐอเมริกา เยอรมันแล้วก็ญี่ปุ่น ฉะนั้นผมก็ได้มีความรู้ด้านหม้อแปลงโดยตรงก็อยู่ในวงการหม้อแปลงมา 50 กว่าปีแล้วนะครับและขณะเดียวกันผมก็มีความคิดว่าอยากจะให้ โรงงานธุรกิจหม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นสมบัติของคนไทย อีกอย่างหนึ่งพอดีผมก็เคยทำงานทางด้านของสมาคมนิยมไทยผมเป็นนายกสมาคมมาก่อนแต่มีความรู้สึกเรื่องของความเป็นไทยเนี่ยมากพอสมควรนะครับฉะนั้นทำอย่างไรที่จะให้ทุกอย่างเนี่ยผลิตได้ในประเทศไทย เวลานี้โรงงานก็ผมก็มีพนักงานอยู่ประมาณ700คน เป็นคนไทยทั้งสิ้นโดยไม่มีชาวต่างชาติมาร่วมด้วยเพราะเราถือว่าอยากจะให้คนไทยเนี่ยได้มีงานทำมีอะไรโรงงานอยู่ที่ บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็ผลิตหม้อแปลงมาเป็นเวลา 43 ปีแล้วจนปัจจุบันก็เป็นโรงงานที่ผลิตหม้อแปลงเรียกว่า distribution transformer ในระบบจำหน่ายซึ่งตอนนี้ก็มีความแพร่หลายในประเทศมากพอสมควรแล้วเราก็พัฒนาธุรกิจหม้อแปลงไปเรื่อยๆครับ
ครับแล้วตัวของเอกรัฐเองนะครับจาก 40 ปีที่ผ่านมาครับ มีบทบาทในการสนับสนุนเศรษฐกิจของประเทศไทยและก็คนไทยอย่างไรบ้างครับ
ก็แน่นอนครับเราก็มีการลดการนำเข้าเพราะผลิตได้ในประเทศเดี๋ยวนี้หม้อแปลงในระบบ distribution transformer จำหน่ายเนี่ย 99% ผลิตในประเทศทั้งหมดรวมทั้งบริษัทเราหรือบริษัทคู่แข่งที่เกิดขึ้นเป็นบริษัทในเมืองไทย
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ว่าได้ทดแทนการนำเข้าแล้วจากนั้นเราก็ส่งออกหม้อแปลงของเราเนี่ย ตอนนี้ก็ส่งออกไปประมาณ30ประเทศแล้วแต่ยังไม่มากนักเราก็มีนโยบายต่อไปว่าเราจะส่งออกหม้อแปลงไปอย่างต่างประเทศเพราะว่าเราคำนึงถึงคุณภาพมากที่สุดคุณภาพของเราเนี่ยสามารถจะทดสอบผ่านมาตรฐานของมาตรฐานไทยมาตรฐานของยุโรปแล้วตอนนี้กำลังทำมาตรฐานอเมริกันอยู่
ครับ พูดถึงว่าแนวคิดที่ว่าเอกรัฐคือสมบัติของชาตินะครับเราพอบอกได้ไหมครับว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงครับ แล้วก็มองว่าสินค้าของบริษัทสามารถสะท้อนแนวคิดในมิติใดบ้างครับ
ก็เราถือว่าเมื่อเราผลิตหม้อแปลงในประเทศไทย มีคนไทยเป็นคนทำแล้วถ้าเรามีเทคโนโลยีถึงแม้บางครั้งเราจะเอาจากต่างประเทศมา แต่ในที่สุดก็เป็นของคนไทย
ครับ
ฉะนั้นไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยคนไทยควรจะมีสิทธิ์ที่จะสามารถที่จะทำธุรกิจในด้านนี้ นอกจากว่าทดแทนการนำเข้าทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวนี้ 99% ทำในเมืองไทย แล้วเราสามารถยังส่งออกไปยังต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มประเทศอาเซียน แล้วตอนนี้ก็ไกลไปถึงประเทศออสเตรเลีย แล้วก็ในอนาคตก็จะเข้าในประเทศทางยุโรป แล้วก็ทางสหรัฐอเมริกา ซึ่ง อย่างชื่อของเอกรัฐเนี่ยก็เป็นชื่อไทย แต่เป็นชื่อนะเป็นมงคลนามนะครับ เพราะว่าผมเนี่ย เมื่อก่อนที่ผมตั้งบริษัทขึ้นมาเมื่อ 43 ปีที่แล้วเนี่ยผมไปขอชื่อมาจากสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโนวัดสะเกตซึ่งเป็นอุปัชฌาย์ของผม และท่านก็ให้ชื่อนี้มา ซึ่งคนก็นึกว่าชื่อเอกรัฐนี่คือชื่อผมไม่ใช่ อันนี้เป็นชื่อมงคลนาม เอกก็แปลว่าหนึ่ง รัฐก็แปลว่าเป็นแผ่นดินที่เป็นอิสระ ฉะนั้นเมื่อเราตั้งชื่อขึ้นมาแล้วหลวงพ่อให้มาเนี่ยก็ทำให้บริษัทเนี้ย เจริญขึ้นมากมายรวมทั้งมีความเป็นไทยเพราะชื่อมันเป็นไทยอยู่แล้ว
แล้วพูดถึงว่าในฐานะที่คุณเกียรติพงศ์เป็นผู้ก่อตั้งครับ คิดว่าเอกรัฐมีส่วนช่วยทำให้อุตสาหกรรมไทยเข้มแข็งครับในเวทีโลกได้อย่างไรได้บ้าง
ก็ตอนนี้เรื่องอุตสาหกรรมหม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยเรียกว่าแทบจะผลิตในเมืองไทยทั้งหมด ทั้งที่เป็นความจำเป็นของด้านธุรกิจนะครับ หรือด้านทั้งด้านพวก อาคารคอนโดมิเนียม หรือเป็นโรงงานอุตสาหกรรมทั้งหมด ฉะนั้นถ้าไม่มีหม้อแปลงไฟฟ้าก็ไม่มีไฟฟ้าใช้ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องความเจริญเติบโตของประเทศเนี่ยมันต้องอยู่ที่เรามีไฟฟ้าพอเพียงหรือไม่โดยเผอิญประเทศไทยเนี่ยเก่งในเรื่องของการหาแหล่งไฟฟ้าได้เยอะ แล้วฉะนั้นเราก็เลยมีไฟฟ้าพอเพียงกับความต้องการใช้ของประเทศนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีและขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะส่ง สินค้าเราออกไปรวมทั้งส่งไฟฟ้าไปขายยังประเทศรอบข้างประเทศเพื่อนบ้านครับ
ครับ และทางเอกรัฐเองมีการเรียกว่ารักษามาตรฐานแล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างไรครับเพื่อให้สินค้าเราได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติครับ
เราคำนึงหม้อแปลงเนี่ยเราคำนึงถึงคุณภาพเรามากที่สุด แล้วเราก็ขายธุรกิจแบบตรงไปตรงมานะครับ ไม่คือเรียกว่าคำคุณภาพเป็นสำคัญ 43 ปีเนี่ยคนก็บอกว่า ถ้าเผื่อหม้อแปลงไฟฟ้าที่มีคุณภาพคือเอกรัฐแต่บางคนก็ยังมาแถมหน่อยว่าอาจจะมีราคาแพง แต่เดี๋ยวนี้มันเราก็เลยต้องคิดเรื่องนี้จนกระทั่งปัจจุบันกล้าพูดเลยว่าเอกรัฐเนี่ยเป็นหม้อแปลงที่มีคุณภาพสูงราคาถูก อันนี้คือสิ่งที่เราก็คิดค้นกันขึ้นมาเรื่อยๆว่าเราจะทำไงให้ราคาถูก แต่ต้องมีคุณภาพที่ดี เพราะหม้อแปลงเราเนี่ยเรารับประกันคุณภาพ 10 ปีนะครับ
ถ้าพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีซึ่งก็ยอมรับว่าทุกวันนี้ไวมากนะฮะแล้วเรื่องของนวัตกรรมเองท่านมีวิสัยทัศน์ในการขยายธุรกิจยังไงให้สอดคล้องกับการขยายตัวส่วนนี้ครับ
ก็สมัยก่อนเนี่ยไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีเครื่องคิดเลขผมยังต้องสมัยเรียนวิศวะผมยังต้องใช้ slide rule อยู่แต่นี้ก็แล้วอย่างนั้นพอจบมาก็มีเครื่องคิดเลข
ครับ
ตอนนี้มีคอมพิวเตอร์แล้วมันมีทั้งการสร้างโปรแกรมขึ้นมาผมก็ถึงคำนึงถึงระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งผมก็ใช้คอมพิวเตอร์มาแล้วประมาณไม่ต่ำกว่า30 ปีทั้งที่ผมไม่ได้เรียนคอมพิวเตอร์แต่ปัจจุบันเนี่ยคอมพิวเตอร์เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็โปรแกรมเป็นสิ่งสำคัญพอดีคนที่จบรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่กำลังทำงานอยู่กับผมเนี่ยก็ไม่ว่าเป็นวิศวกรหรือเป็นช่างผู้ชำนาญงานหรือเป็นอะไรเนี่ยจะมีความชำนาญในการใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยมากแล้วก็คอมพิวเตอร์มาพัฒนาประกอบกับปัจจุบันเนี่ยวัตถุดิบมันพัฒนาในโลกพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆหม้อแปลงเมื่อก่อนเนี่ยผมได้ขนาด 2,000 kVA เนี่ยน้ำหนักประมาณ 8 ตันเดี๋ยวนี้มันเหลือแค่ประมาณ 4 ตัน เพราะคุณภาพของวัตถุดิบมันดี ชนวนวัตถุดิบดีการออกแบบดีเมื่อก่อนนี้ทนฟ้าผ่าไม่ได้ทนอะไรไม่ได้แต่เรายึดมาตรฐานสำคัญของเราคือมาตรฐานไทยก็คือมอก.เมื่อก่อนนี่ 384-2524 เป็นมาตรฐานแรกของหม้อแปลงซึ่งเอกรัฐได้เป็นคนแรก
ถ้ามุมมองว่าของตัวเอกรัฐเองได้เป็นเขาเรียกว่าสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ได้ระดับมาตรฐานทั่วโลก
มาตรฐานของไทยเนี่ยก็เอามาจากมาตรฐานของยุโรป IEC Standard ซึ่งมาตรฐานยุโรปเราก็มีความชำนาญอยู่แล้วต่อไปเราก็จะต้องไปศึกษามาตรฐานของอเมริกันซึ่งเป็นมาตรฐานที่ทนรุนแรงแต่ผมก็เคยไปฝึกงานที่สหรัฐอเมริกามาแล้วก็เลยเข้าใจคือเอกรัฐสามารถทำได้ทั้งมาตรฐานอเมริกันและมาตรฐานยุโรปถ้าประเทศอื่นเนี่ยถ้าเขาเคยเป็นเมืองขึ้นของใครเขามักจะเป็นมาตรฐานของชาตินั้นพอดีประเทศไทยเป็นประเทศเอกราชไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร การไฟฟ้าภูมิภาคได้รับความช่วยเหลือจากประเทศเยอรมันก็ใช้มาตรฐาน IEC มาเกี่ยวข้องกับมาตรฐานยุโรปส่วนทางด้านการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ได้มาตรฐานได้รับความช่วยเหลือจากทางด้านสหรัฐอเมริกาก็เลยเอามาตรฐานของอเมริกันมาใช้เราเลยต้องทำจำเป็นต้องทำทั้งสองมาตรฐานเพื่อก็เลยโชคดีที่เราสามารถจะทำได้มีความเข้าใจเรื่องการสร้างมาตรฐานหรือทำให้ผ่านมาตรฐานต่างๆที่กำหนดได้
ก็หมายความว่าเอกรัฐก็สามารถทำการส่งออกได้ทั่วโลกเลย
ใช่ครับทุกมาตรฐานส่งมาเลยครับให้เราสามารถทำตามสเปคของลูกค้าในน้ำมันแปลงในระบบ Distribution Transformer หรือระบบจำหน่ายซึ่งมีระบบแรงดันไม่เกิน 35,000 โวลต์ก็อันนี้ก็คือสิ่งที่เราดำเนินการอยู่ว่าเวลา 43 ปีเนี่ยมันทำให้ ความชำนาญแล้วก็เราสร้างบุคลากรขึ้นมามากมายนะครับและรวมทั้งการพัฒนาทุกอย่างเพราะเรามีแผนก R&D มีอะไรต่างๆตลอดเวลาซึ่งเราคำนึงถึงเรื่องคุณภาพเนี่ยมากจนกระทั่งนี่ใครๆเชื่อถือเราว่าเนื่องจากว่าแปลงเป็นความสำคัญของธุรกิจ คุณทำธุรกิจวันละล้านหรือว่าปีหนึ่งขาย300 ล้านระเบิดตู้มันก็หมดไปล้านหนึ่งนั้นคุณต้องทำยังไงที่ให้หม้อแปลงไม่เสียรวมทั้งตึกสูงๆเนี่ยครับอาคารคอนโดมิเนียมขนาดใหญ่มีค่าราคา100 ล้าน50 ล้านที่เป็นเพนท์เฮาส์หรืออะไรเนี่ยไฟดับไม่ได้ฉะนั้นตึกพวกนี้ต้องใช้หม้อแปลงทางนั้นและหม้อแปลงที่มีคุณภาพด้วย
ครับ
แล้วอย่างทุกอย่างก็เราต้องการเพราะว่าเราต้องการให้เพราะถ้าหม้อแปลงระเบิดมันเป็นอันตรายกับส่วนรวม
ท่านมีวิสัยทัศน์ยังไงครับว่าจะสร้างความเชื่อมั่นให้สินค้าของเอกรัฐเป็นสมบัติของชาติให้คนไทยได้ภาคภูมิใจกันครับ
ก็ตอนนี้เป็นการถ่ายทอดการความสามารถของคนไทยจากรุ่นเก่าสู่รุ่นใหม่ นะครับคนรุ่นใหม่ก็เป็นคนเป็นวิศวกรหนุ่มอายุประมาณสัก30กว่าปีคนรุ่นเก่าก็อายุเกิน65ปีแล้วก็มีพวกที่อายุกลางๆหน่อยก็ทำงานร่วมกันเป็นการถ่ายทอดความรู้ความสามารถแล้วก็ประสบการณ์ให้เขาเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่เนี่ยมีความรู้ความสามารถเยอะแต่ยังขาดประสบการณ์ผมนี่ในฐานะที่ว่าอายุเยอะแล้วผมก็ไม่ได้ทำงานในคณะปีแต่ว่าผมก็ไปทำเป็นที่ปรึกษาโดยที่ว่าชีวิตก็ต้องทำงานจนผมอายุนะคงจะต้องจนตายแล้วครับ <laughs> ก็ให้ความรู้ให้ประสบการณ์เขามีเวลาก็ช่วยเหลือเขาเท่าที่จะทำได้ และเผอิญช่วงปัจจุบันเนี่ยการถ่ายทอดผมก็ให้ทางด้านพวกรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยมาดำเนินการลูกผมก็เป็นลูกสาวนะครับเป็นผู้จัดการกรรมการผู้จัดการใหญ่ และอีกคนนึงก็เป็นผู้จัดการโรงงานและเป็นรองผู้จัดการใหญ่ ก็มีคนทำงานเป็นวิศวกรเรามีวิศวกรอยู่ประมาณ70คน คนเป็นคนหนุ่มทั้งนั้นอายุประมาณสัก30กว่าๆนะครับซึ่งเป็นคนที่กำลังมีความรู้ความสามารถแล้วก็ได้รับการถ่ายทอดด้วยประสบการณ์อย่างมากมายรวมทั้งต่อไปเขาก็สามารถไปคิดค้นหรือพัฒนาเองได้ต่อไปในอนาคต
ครับ ซึ่งนอกจากเป็นความภาคภูมิใจของชาติก็ยังเป็นความภาคภูมิใจของลูกๆด้วยนะครับที่มีคุณพ่อเป็นไอดอลนะฮะ
ผมโชคดีครับที่มีลูกเขาอยากเข้ามารับงานต่อเพราะบางคนลูกบางคนเขาก็ไม่ชอบมารับงานต่อเราก็แต่เราก็ปล่อยทุกอย่างในสิ่งที่เขาทำตามความสามารถของเขา โชคดีครับที่ว่าเมื่อมีคนหนุ่มสาวมีความรู้ความสามารถรวมกับคนที่เป็นวิศวกรอยู่ในประเทศไทยในมหาลัยต่างๆคือผมไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นมหาลัยใดนะครับ
ครับ ครับ
ใครเข้ามาก็เข้ามาได้และคนที่มีความสามารถก็จะเป็นคนที่มีความก้าวหน้าในอนาคต
อะไรเป็นความท้าทายที่สำคัญที่สุดในอุตสาหกรรมหม้อแปลงไฟฟ้าครับว่าในอนาคตเป็นยังไงแล้วเอกรัฐจะมีการเขาเรียกว่าการรับมือยังไงบ้างครับ
การพัฒนาเนี่ยมันต้องพัฒนาไม่มีที่สิ้นสุดแล้วคู่แข่งเราอย่างนี้เราก็น่ากลัวเช่นถ้าต่างประเทศเนี่ยก็รู้ว่าเป็นคนคือประเทศจีน
ครับ
เขาเป็นเดี๋ยวนี้ยุโรปผมไม่ค่อยกลัวเพราะราคาก็จะแพงกว่าแต่คุณภาพจะเดียวกันเพราะเรามีความรู้แล้วเรามีเครื่องมือเครื่องใช้เนี่ยเหมือนที่ยุโรปเขามีทุกประการลักษณะเดียวกันเหมือนอย่างโรงพยาบาลนะครับหมอไทยเนี่ยเก่งมากเพราะเป็นคนเรียนเก่งมาเรียนแล้วพอมีเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยจากโลกมาก็เอามาใช้การได้ก็ทำให้หมอไทยเนี่ยได้รับความเชื่อถือคนก็มารักษาในประเทศไทยมากมายขณะเดียวกันพวกเราก็เราก็ต้องคิดเช่นนั้นนะครับโดยที่เมื่อเรามีความรู้แล้วเราก็เพิ่มเครื่องมืออัตโนมัติขึ้นมาเยอะเมื่อก่อนเราอาจจะเป็นเครื่องมือ manual semi-automatic เดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะเป็นเริ่มเป็นอัตโนมัติมากขึ้น เรามีคนอยู่700เราไม่มีนโยบายที่จะปลดคนออกแต่ให้คนเกษียณเมื่อเกษียณไปแล้วเราก็จะเพิ่มเครื่องมืออัตโนมัติแทนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็คือเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับเพราะว่าเราถือว่าเมื่อเราลดคนไปในอนาคตเรามีความคิดว่าถ้าเรามีคนสัก500คนสามารถทำงานได้เท่าเดิมหรือมากกว่านี่คือสิ่งที่เราต้องการเพราะเดี๋ยวนี้เครื่องมือมันจะเป็นอัตโนมัติมากมาย การที่สั่งเครื่องมือเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีก็คือ เครื่องมือเนี่ยมันตัดค่าเสื่อมไปทุกปีมันมีแต่ลดค่าใช้จ่าย
ครับ
ถ้าเราเอาคนมามันมีแต่เพิ่มค่าใช้จ่ายเพราะต้องเพิ่มเงินเดือน แต่เราก็ถือว่าเราไม่มีนโยบายที่จะปลดคนงานเราออกเพราะยิ่งตอนนี้เราถือว่าบริษัทเราก็ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ
ใช่
เราอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่มีกำไรเราได้รางวัล FET Award ของตลาดหลักทรัพย์นะครับเมื่อปี 2566 เราก็ได้ FET Award ซึ่งทำให้เป็นความเชื่อถือในเรื่องของธุรกิจของเราเป็นอย่างดีก็อันนี้คือสิ่งที่เราคิดว่าอย่างไรก็ตามเอกรัฐคือบริษัทที่รักษาคุณภาพมากที่สุด แล้วก็ตอนนี้เราก็พยายามทำให้ทุกฝ่ายของเราเนี่ยบริการลูกค้าอย่างประทับใจที่สุด คือเราเป็นคนไทยด้วยกันและที่สำคัญคือ เราถือว่าเราเป็นความภูมิใจในถึงว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งเล็ก ๆ ของประเทศ แต่เราถือในธุรกิจหม้อแปลงเนี่ย คนไทยก็สามารถจะทำธุรกิจหม้อแปลงไฟฟ้า เทียบเท่าต่างประเทศ และพร้อมที่จะไปลุยตลาดต่างประเทศต่อไปในอนาคตได้
ในแง่ของบุคคลครับตัวท่านเองมีการสร้างแรงบันดาลใจยังไงบ้างไหมครับเพื่อให้ตัวทีมงานยึดมั่นในแนวคิดที่ว่าเอกรัฐคือสมบัติของชาติครับ
หนึ่งเราก็ต้องสร้างให้คนคิดก่อนว่าเอกลักษณ์คือสมบัติของทุกคน นะครับคนทุกคนที่ทำงานอยู่กับเราเนี่ยถือว่าเขาเนี่ย ได้มาเอาแรงความสมองความคิดเอาแรงเอาเหงื่อเอาแรงต่างมาทำประโยชน์ให้กับบริษัท แล้วก็ให้เป็นความภาคภูมิใจว่าเราอยู่ด้วยกันแบบพี่น้อง เราไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบเจ้านายหรือลูกน้อง เรามีระเบียบทุกอย่างกฎว่าทุกอย่างเราต้องทำตามกฎหมายแรงงานทั้งสิ้น โดยไม่มีการผิดพลาด เรียกว่าเราให้ประโยชน์กับพนักงานมากพอสมควรดีอยู่เรื่อยในบริษัทของไทย ซึ่งก็เป็นสิ่งที่พนักงานเราเนี่ยพอใจแล้วเขาก็ข้อที่สองสร้างความรักให้เขา ในบริษัทในโรงงาน ช่วยแล้วเขาเหมือนพี่น้องเหมือนเพื่อนฝูงใครเดือดร้อนใครลำบากเราช่วยกันเต็มที่ในทุก ๆ ด้านไม่ว่าเขาและครอบครัวนะครับ เราก็พยายามจะช่วยทุกอย่างหาประโยชน์อะไรต่างๆ ให้เขาเช่น ในการทำบริษัทมหาชนเนี่ย หนึ่งเราต้องหาเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นที่กำลังลงทุนกับเรา สองเราต้องให้สวัสดิการพนักงานของเราเนี่ยในให้มากเท่าที่จะทำได้สามเรามีเงินลงทุนต่อไปทำสามสิ่งนั้นเองครับในธุรกิจของบริษัทมหาชน นั่นก็เป็นสิ่งที่เราก็ยึดหลักตรงนี้อยู่ที่จะทำให้บริษัทเนี่ยเพราะการอยู่บริษัทมหาชนเนี่ยมันเป็นเรื่องของบริษัททุกคนเป็นมีสิทธิ์เป็นเจ้าของแล้ว เมื่อก่อนนี้เราเป็นบริษัทคนไทยทั้งสิ้น เพราะว่าเราไม่มีใครมีสิทธิ์จะซื้อหุ้นเราได้ แล้วก็ทุกอย่างเป็นคนไทยหมดแต่ตอนนี้พอเข้ามหาชน คนต่างชาติเขาก็มีสิทธิ์ที่จะซื้อหม้อแปลงซื้อหุ้นเราได้เหมือนกัน แล้วก็ถือว่าเป็นอะไรแต่ก็ยังไงก็ตามเราก็หุ้นส่วนใหญ่ก็ยังเป็นของคนไทยทั้งหมดอยู่ครับ
ถ้ามาพูดถึงว่าตอนนี้ครับว่ามีปัจจัยอะไรบ้างทำให้เอกรัฐยังเติบโตและเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมหม้อแปลงไฟฟ้าของประเทศไทยครับ
ก็เราต้องมีอย่างเงี้ยหนึ่งเรามีเทคโนโลยีที่ดี นะครับสองเรามีเครื่องจักรที่ทันสมัย สามเรามีบุคคลที่มีประสบการณ์มีคุณภาพแล้วก็มีความสามารถสามสิ่งเนี่ยครับมันทำให้ทุกอย่างเนี่ยทำให้บริษัทได้เจริญเติบโต เพราะว่าการที่เรามีเทคโนโลยีเนี่ยเราก็สามารถทันกับประเทศต่างๆเขาได้ การมีเครื่องจักรที่ทันสมัยอัตโนมัติอะไรต่างๆก็สามารถเป็นเครื่องจักรที่สามารถจะเพิ่มประสิทธิภาพของสินค้าได้ 3ความผิดพลาดของคนเรามีความสามารถมาก ความผิดพลาดก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆคนเราเฉลี่ยแล้วอยู่ในบริษัทเนี่ยประมาณไม่ต่ำกว่าเกือบ30 ปี โดยเฉลี่ยนะครับเดี๋ยวนี้เป็นโรงงานชักเป็นคนแก่แล้วครับเพราะเมื่อก่อนนี่มีสาวๆ20 กว่า เดี๋ยวนี้ก็มีคนประมาณ 50 กว่า 60 แล้วก็เริ่มเกษียณไปเรื่อยๆ คือคนอย่างพวกที่มาตรฐานเขาก็มาตรวจสอบว่าเราให้มาตรฐานเราก็มาถามเล่นๆว่าทำไมโรงงานท่านประธานมีแต่คนแก่ บอกคุณไม่มาเมื่อ 30 ปีนี้แล้วดิคุณจะเจอแต่ สาวๆเท่านั้นเลย <laughs> เดี๋ยวนี้พออยู่เราอยู่นานขึ้นไม่มีคนโอกาสเข้าออกมันน้อยมากครับเพราะเราสร้างความสบายใจความพอใจความสุขให้กับเขาโดยที่ ทุกอย่างมันเป็นเหมือนเป็นพี่เป็นน้องไม่ใช่เป็นเจ้านาย เราก็มีความสุขแล้วครับที่3สิ่งนะครับ เทคโนโลยีเครื่องจักรแล้วก็บุคลากร อันนี้คือสิ่งที่เป็นความสามารถถ้าทุกโรงงานทำได้ตรงสิ่งเหล่านี้ คุณก็ประสบความสำเร็จแล้วในการคุณเอาวิชาการมาใช้เรื่องการตลาดเรื่อง SWOT analysis เรื่องอะไรเรื่อง 4M 3M อะไรพวกนี้ 4M ถ้าคุณทำได้สำเร็จพวกนั้นคุณก็ต้องรวยทุกคนแหละครับแต่บางอย่างมันเป็นเช่นว่า คุณมีเทคโนโลยีดีไหม คุณมีบุคลากรดีไหมคุณมีการตลาดดีไหมใช่ไหมครับแล้วคุณมีมันนี่ไหม ถ้าสี่อย่างสำเร็จหมดคุณก็ต้องรวยแต่ถ้าว่า ส่วนหนึ่งคุณหนึ่งสำเร็จไม่สำเร็จคุณก็ลำบากเลยแล้วครับ
ครับ
เทคโนโลยีไม่ดี คนซื้อไปคนก็ไม่ซื้อพอมันระเบิดมากๆครับมีใครซื้อคุณ คุณมีเทคโนโลยีดีมีตลาดดีมีบุคลากรดีไม่มีเงินคุณยาวคุณได้แต่ฝัน
ใช่ครับ
หรือว่าคุณทำทุกอย่างสามอย่างนี้คุณขายไม่ได้ คุณมีเทคโนโลยีดี มีเงินดีมีบุคลากรแต่ขายไม่ได้คุณก็เจ๊งเหมือนกัน ฉะนั้นสี่อย่างถ้าสำเร็จหลักการง่ายๆนี่คือหลักการจะทำยากนะถ้าไทยทำยากรวยหมด
ยากมาก ครับ
แต่นั้นนึกถึงจุดวิชาการเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง นะครับ แต่ก็ถือว่าวิชาการมันก็สอนเราในสิ่งที่เราสามารถที่จะทำงานได้ แล้วเราก็เอาความคือผมเนี่ยชอบทำความยากๆแปลให้มันง่าย ว่าจะออกแบบไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยแปลจากสิ่งที่หรือตำราเนี่ยจากยากให้มันเป็นง่าย เวลานี้ผมก็ทำตำรามาเมื่อปีก่อน ตำราออกแบบหม้อแปลงไฟฟ้าฉบับภาษาไทย ซึ่งหมายความว่าเพื่อจะเป็นหนังสือเป็นนอกเวลาเรียนสำหรับนิสิตในระดับวิศวกร ระดับปวส ปวช และบุคคลทั่วไปที่อ่านแล้วเข้าใจมีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติในตำราเลยแต่จะเป็นภาษาไทยเพราะผมรู้ว่าพวกวิศวกรหรือพวกช่างคนไทยหรือคนพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ผมเลยต้องแปลเป็นภาษาไทย แล้วก็เป็นตำราที่ว่าคนอ่านแล้วมีความเข้าใจอันแล้วก็มันมีความภูมิใจของเราที่ว่า เราสามารถทำตำราทำอะไรต่างๆเนี่ยให้เป็นสมบัติของประเทศได้
อืม เห็นล่าสุดเห็นท่านได้มอบหนังสือเอาไปให้กับมหาวิทยาลัยทั่วประเทศเลยใช่ไหมครับให้เป็นสาธารณประโยชน์
ใช่ครับ ผมส่งหนังสือให้คณะวิศวะและพวกปจบประมาณ100 กว่าแห่ง นะครับแล้วเดี๋ยวนี้ใครชมโรงงานใครมาตรวจสอบหม้อแปลงใครมาขอเราก็ให้ทั้งนั้นเป็นหนังสือพวกนี้เป็นหนังสือที่ไม่มีการขายนะครับ เป็นการให้ความรู้อย่างเดียวซึ่งมันก็เป็นประโยชน์กับยิ่งนักศึกษายิ่งชอบ พวกการไฟฟ้าเขาก็ชอบ เพราะว่ามันอ่านง่ายดีไม่ต้องไปอ่านตำราภาษาอังกฤษ
คือนอกจากเอกรัฐจะเป็นบริษัทแล้วยังเป็นถือเรียกว่าเป็นแม่แบบ ของการสร้างหม้อแปลงของประเทศเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าเราก็เปิดโอกาสให้กับนักศึกษามาชมโรงงานซึ่งมาชมงานทุกอาทิตย์และขณะเดียวกันเปิดให้มีการฝึกงานในโรงงานของเราเนี่ยเป็นเวลา 40 ปีมาแล้วนะครับทุกปีเนี่ยเราก็ฝึกนักศึกษาทุกมหาลัยในแบบของเราเช่นอยู่กับเรา2 เดือน 8 อาทิตย์เนี่ยอาทิตย์หนึ่งก็อยู่แต่ละฝ่ายฝ่ายออกแบบฝ่ายควบคุมคุณภาพฝ่ายผลิตฝ่ายตัดเหล็กฝ่ายทำตัวถังเพราะเขาจะได้มีความรู้ได้ว่าเมื่อครบ 8 อาทิตย์แล้วเนี่ยเขาหลับตาเขาจะรู้ว่าหม้อแปลงเป็นอย่างไร เราก็บอกอาจารย์ว่าผมขอฝึกตามวิธีการของเรานะเขามีความรู้จริงๆเช่นบางทีไปเรียงเหล็กเนี่ยเรียงเหมือนพนักงานเนี่ยบางทีเหล็กให้มันบาดมือเนี่ยจะรู้ว่า การทำงานเป็นยังไงก่อนที่คุณจะเป็นนายช่างคุณเป็นช่างซะก่อนเพราะว่าการทำงานเนี่ยนะครับในโรงงานต้องเข้าใจด้วยว่าเป็นการทำงานในระดับคนที่จบระดับสูงถึงปริญญาเอกแล้วทำงานที่อยู่ด้วยกันด้วยความรักด้วยความเข้าใจซึ่งเราก็ทำกันมาแล้ว
ถ้ามามองกันถึงโอกาสครับในเรื่องของตลาดโลกที่เอกรัฐกำลังนำเสนอสินค้าครับตอนนี้มันมีความโดดเด่นยังไงบ้างครับ
เราต้องทำให้ได้มาตรฐานโลกมาตรฐานโลกคือตอนนี้เราทำได้ตามมาตรฐานของ IEC Standard ที่มาตรฐานยุโรปเรียบร้อยแล้วเหลือมาตรฐานของอเมริกาที่เรียกว่า UL เรากำลังไปทำอยู่แล้วเราก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยเนื่องจากว่าเมื่อเรามีคุณภาพเท่าเทียมกับเขาราคาเราถูกกว่าแล้วเราได้มาตรฐานที่เขาเชื่อถือเขาก็ต้องยอมรับเรา
ถ้าพูดถึงตอนนี้ครับว่าเอกรัฐมีแผนอย่างไรบ้างในการสนับสนุนพัฒนาความรู้ให้กับวงการอุตสาหกรรมไทยครับ
เพราะตอนนี้เอกรัฐก็ทำเรื่องเรียก CSR เยอะ
ครับ
แล้วเมื่อเราถือว่าเรามีกำไรเราก็ทำส่วนหนึ่งเนี่ยให้กับสังคม นะครับและหลายๆเรื่องเช่นเราก็ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์ให้เราให้ทุนการศึกษาแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราควรจะพัฒนาให้คนของเราเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้น ทีนี้รัฐบาลก็บอกว่าจะพัฒนาเด็กของเราให้มีความรู้ความสามารถมากๆมันก็ควรจะเป็นเช่นนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะพัฒนาให้รวดเร็วเนี่ยควรจะพัฒนาครูมากกว่า คุณพัฒนาครูให้มีความรู้ทุกๆด้านเก่งภาษาอังกฤษเก่งคณิตศาสตร์ฟิสิกส์อะไรต่างๆแล้วพอเขาพัฒนาแล้วสามารถจะทดสอบได้ว่าเขาได้จริงก็ขึ้นทะเบียนเขาให้เงินเดือนเขาอีกสักเท่าหนึ่ง ครูสร้างสัก10,000 คนเนี่ยคุณจะได้เด็กเป็นล้านๆคนเราต้องสร้างครูขึ้นมาแล้วให้ครูเนี่ยต้องสามารถที่จะไปผ่านมีการประเมินผลแล้วได้ให้เงินเดือนเขาเยอะๆเพราะเดี๋ยวนี้ก็ดูถูกครูครูไม่ให้เงินเดือนน้อยๆคนอื่นได้เงินเดือนมากๆซึ่งไม่ถูกเอาครูเก่งสิครับแล้วก็รัฐบาลพิจารณาขึ้นมาเลยรัฐบาลควรจะสร้างสถาบันทดสอบพอเราไปฝึกอบรมแล้วไปทดสอบได้ปั๊บคุณเชื่อมเป็นในระดับไหนควรจะได้เงินเท่าไหร่อย่างนี้ไม่มีว่าแรงงานขั้นต่ำเนี่ยคุณต้องไปเรียนก่อนคนของผมต้องมีความรู้ความเข้าใจขนาดช่างมีฝีมือผมเนี่ยจบป.4 จะฝึกงานทำงานก่อนท่านผมต้องให้หนึ่งดูวิดีโอก่อนนะครับแล้วก็ฝึกการใช้งานก่อนฝึกก่อนแล้วก็จากนั้นพอโอเคปั๊บถึงจะเข้าลายได้ลายผลิตได้ตามทำตามระบบว่า ISO ISO ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วซึ่งเราฝึกคนของเราเนี่ยขนาดพวก ถ้าคุณไปดูโรงงานผมจะมีเด็กผู้หญิงอายุประมาณสัก30-40ทำงานประกอบหม้อแปลงโอ้โหเรียกว่าประกอบแบบมีความรู้อะผมยังทำอย่างเขาไม่ได้เลยพันคงพันคอยทุกอย่างเก่งอะไรพวกนี้นะครับแต่อยู่กับผมเป็น30 ปีเขาก็มีรายได้ดีบางทีเขามีโอกาสและคนไทยก็เป็นคนขยันชอบทำ overtime ผมมี overtime เขาบางทีก็จ่ายเขาอีกตั้ง 30% ของเงินเดือนทุกคนอยากทำ overtime แต่เป็นฝรั่งไม่ยอมทำ overtime มันอยากจะพักทำงานน้อยได้เงินมาก
ตัวท่านมองอนาคตของตัวแบรนด์เอกรัฐอย่างไรบ้างครับ แล้วเอกรัฐจะก้าวไปในอนาคตอีก 10 ปีข้างหน้าอย่างไรครับ
ผมก็อยากจะให้เอกรัฐนี่เป็นบริษัทที่มีอายุยืนนานมากขึ้นไปเรื่อยๆว่าแล้วนี่ก็43 ปีก็มากพอสมควรแต่ไม่ใช่ว่าหมด generation รุ่นผมแล้วจะมีปัญหาแต่นี่รุ่นลูกโอเคละพอรุ่นลูกรุ่นหลานอีกก็โอเคก็คงจะอยู่ได้อีกอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่าประมาณ25 ปีแต่ต้องการให้บริษัทเนี่ยมันคงทนแล้วมันอาจจะ diversify เป็นธุรกิจอย่างอื่นได้เพราะเมืองไทยเนี่ยเราควรจะทำสินค้าพวกบริโภคให้เยอะๆและ
ครับ
export ไปเยอะๆแล้วเพราะเรามีคุณภาพดีเราสามารถจะแปรรูปได้แล้วอย่างคนไทยเก่งเรื่องทำอาหารนะครับทุกประเภทญี่ปุ่นมีประมาณ 30-40 ชุดอย่างเพราะเรามีพันอย่าง แล้วอาหารบางอย่างนั้นก็เป็นเรื่องของ มันเป็น herb เป็นพวกอาหารสุขภาพเป็นอะไรต่างๆได้เยอะนะครับ
ครับ
เมืองไทยก็ควรจะทำทุกอย่างไม่ใช่ตอนนี้ก็ซอฟต์พาวเวอร์แล้วท่องเที่ยว ใช่ไหมครับท่องเที่ยวมันก็เกิดประโยชน์ก็คือเดี๋ยวนี้ AOT เขาก็กำไรเยอะเพราะเนื่องจากว่าเรือบินมันต้องมาลงที่นี่เยอะการบินไทยก็สามารถพัฒนาความสามารถพัฒนาได้เยอะก็ไอ้ส่วนที่เกี่ยวข้องพวกทัวร์เธอก็มีเยอะ แล้วอุตสาหกรรมล่ะคุณก็แปรรูปให้อุตสาหกรรมแปรรูปอะไรแต่รัฐบาลต้องส่งเสริมนะรัฐบาลว่าเป็นผู้ช่วยนะสร้างฐานให้เขาให้ดีขึ้นดีขึ้น แล้วเราก็มองวิธีการแต่ผมก็สอนคนในโรงงานอย่างหนึ่งว่า เราต้องยึดถือเศรษฐกิจพอเพียง ตามฐานานุรูป รวยก็รวยรวยก็ใช้ในสิ่งที่ควรจะใช้เงินถ้าเราจะไปกู้หนี้ยืมสินถ้าจนเช่นว่ายังไม่มีปัญญาจะซื้อมอเตอร์ไซค์ก็อย่าเพิ่งซื้อนั่งรถโรงงานไปก่อนมีมอเตอร์ไซค์ไม่มีปัญญาซื้อรถยนต์ก็อย่าเพิ่งซื้อ อย่าไปกู้เข้ามาซื้อแต่เราถ้ามีเงินพอก็ซื้อไปเถอะหรือร่ำรวยเมื่อไหร่ก็ซื้อไปเถอะ เราก็สามารถที่จะ สอนให้คนของเราเนี่ยรู้จักเศรษฐกิจพอเพียงตามฐานานุรูปผมก็ใช้เศรษฐกิจตามฐานานุรูป ว่าเรามีเงินเราก็ใช้จ่ายในสิ่งที่เราไม่ต้องไปกู้ใครนี่ครับเราก็ใช้ไปในความสุขของเราเท่าที่ทำแต่ไม่ใช่ฟุ้งเฟ้อไม่เล่นการพนันไม่ติดยาไม่อะไรต่างเนี่ยเราก็พยายามสอนคนของเราตรงนี้ให้เข้าใจปัญหาเรื่องนี้ให้มากขึ้นเรื่อยๆซึ่งเขาก็มีความเข้าใจแล้วก็ประหยัดแล้วก็เราก็พยายามเทรนลูกน้องเราเนี่ยให้มีการต่อสู้มากขึ้นมากขึ้น แล้วก็ทุกอย่างก็ต้องดีไปหมดไม่ใช่ว่าพอบริษัทเจริญแล้วก็ไปหยิ่งลูกค้าอย่างนี้ไม่ได้คุณต้องทำเหมือนพูดง่ายลูกค้าคือพระเจ้าและ customer is the king แล้วก็นั้นก็ต้องคุยกับแผนกต่างๆที่เรามองเห็นว่าควรจะเป็นยังไงหรือบุกตลาดกันได้อย่างไร อย่างวันนั้นที่ผมไปมองดูที่เมวดีเงี้ยโอ้โหตึกมันใหญ่จีนเป็นคนสร้างทำไมไม่ใช้หม้อแปลงเอกรัฐเลยวะ
อืม
เพราะว่าสงสัยก็จะได้เรียกศูนย์เพราะมีศูนย์ผมมีศูนย์ต่างจังหวัดอยู่ 12 ศูนย์ทั่วประเทศนะครับทำงาน 24 ชั่วโมง เพราะกลางคืนเนี่ยตัวหัวหน้าเนี่ยเอามือถือไปแล้วก็ไปนอนก็เปิดเมื่อไหร่มีลูกค้าว่าระเบิดก็โทรมาหาหัวหน้าก็โทรสั่งลูกน้องภายในชั่วโมงก็ต้องไปหาได้ คือศูนย์หนึ่งคุม7จังหวัด7จังหวัดถ้าจริงจังหวัดใกล้จังหวัดใหญ่ๆอย่างเชียงใหม่พิษณุโลกอะไรเงี้ยนะครับแต่ศูนย์ใกล้ๆนี่คือศูนย์ที่กรุงเทพศูนย์ฉะเชิงเทราศูนย์อยุธยาศูนย์นครปฐมอะไรเงี้ยรวมแล้วทั้งภาคหมดเนี่ย12 ศูนย์ ซึ่งไม่มีใครมีผมบริการไป 24 ชั่วโมง รวมทั้งไปต่างประเทศก็มีหน่วยเคลื่อนที่เร็วไปซ่อมของที่ต่างประเทศก็ไปทำได้อยู่แล้ว
ครับ
ครับ
ถ้ามาพูดถึงความภาคภูมิใจกันบ้างครับว่า ท่านพอเล่าได้ไหมครับว่ามีผลงานหรือโครงการเอกรัฐอะไรบ้างที่สะท้อนถึงเขาเรียกว่าสมบัติของชาติมากที่สุดครับ
การเป็นสมบัติของชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องของส่วนรวมเราเนี่ยการที่ผมว่าแปลงไป 43 ปีเนี่ยประมาณเกือบ 200,000 เครื่องเนี่ยในบริษัทยักษ์ใหญ่ๆทั้งหลายแหละหรือตึกสูงๆที่เห็นอยู่เนี่ยประมาณ 70% เนี่ยก็เป็นลูกค้าเราทั้งนั้นการที่เราสร้าง หม้อแปลงไฟฟ้าแล้วก็มีไฟฟ้าใช้พอเพียงเขาก็ไปประกอบกิจการไปประกอบสิ่งต่างๆในเรื่องของเขาเนี่ยนะก็ถือว่า เป็นความภาคภูมิใจของเราแล้วที่ว่าเฮ้ยถ้าเป็นหม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยมันต้องใช้ของคนไทยและนี้เป็นที่ยอมรับหม้อแปลงเนี่ยนี่ 99% ของนี้เป็นหม้อแปลงเป็นของไทยทั้งหมด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ว่า ทุกอย่างเป็นสมบัติของคนไทยทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นโรงงานเราโรงงานอื่นเราก็พอใจที่ว่าทุกคนเนี่ยสามารถจะเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มความสามารถเพิ่มคุณภาพด้วยวิธีการต่างๆและจากนั้นก็ถึงขั้นที่จะต้องพัฒนาไปต่างประเทศเราพอดีเป็นบริษัทชั้นนำของประเทศเราก็สามารถที่จะดำเนินการเราพัฒนาไปต่างประเทศได้เรื่อยๆด้วยความพร้อมของพวกเราเองครับ
ถึงคำถามสุดท้ายครับอยากให้ท่านฝากถึงคนรุ่นใหม่ครับว่า คนที่มีความฝันในการจะสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่งแล้วก็มียั่งยืนเหมือนเอกรัฐเนี่ยท่านอยากจะฝากว่าอะไรบ้างครับ
ก็เดี๋ยวนี้ก็โอกาสก็มีเยอะเพียงแต่ว่าคุณจะต้องมีความเข้าใจเรื่องหนึ่งคือความขยันถ้าผมยังไม่เคยเห็นคนขยันเนี่ยอดตายสักคนหนึ่ง
ครับ
ขยันแล้วก็ซื่อสัตย์ในทุกอย่างแล้วก็อดทน แล้วจากนั้นก็ต้องเพิ่มเรื่องวิชาการเพราะวิชาการต่างๆเนี่ย คุณสามารถเปิดตำราทำได้มันไม่ใช่โรงเรียนหรือมหาลัยที่ปิดตำราสอนรับสอบคุณเปิดตำราอ่านคุณไม่รู้ถามผู้รู้ไม่รู้ ก็พูดง่ายศึกษาเอาเปิดตำราเปิดอ่านทุกอย่าง Google มีหมดทุกอย่างอันนี้ครับคือสิ่งที่ ที่ผมพูดจะพูดเรื่องคำง่ายๆคือขยันอดทนซื่อสัตย์นี่เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนทั่วไปแล้วขณะเดียวกัน ก็ต้องไปศึกษาหาความรู้ด้วย ในด้านนั้นๆ ซึ่งแน่นอนละไม่ใช่ว่าคุณจะฝันว่าปุ๊บรวยปั๊บมันต้องใช้เวลากันพอสมควรเพราะอย่างผมก็ผ่านอุปสรรคทั้งลำบากสำเร็จลำบากเลยจนเดี๋ยวนี้ก็พอสำเร็จแล้วก็ไม่อยากไปลำบากอีกแล้วก็จบครับ
ครับ ยังไงก็ขอบพระคุณมากนะครับ คุณเกียรติพงษ์น้อยใจบุญที่ให้เกียรติการสัมภาษณ์พิเศษครั้งนี้
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ